สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในค่ำคืนนี้เนาะมาตามต่อกับตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมีของปู่ศูนย์อ่าปู่โคราชเนาะปู่โคราช อทรงค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ด แม่มารวย อเพชรเนาะค่ะ แล้วก็ของเจ๊ปากแดงเนาะในค่ำคืนนี้กับตัวเลขแนวทาง ที่ให้มาต่องวดประจำวันจันทร์เนาะมื้ออื่นนี่สองทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกันสำหรับลาวพัฒนา ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนเซียนทุกๆท่านค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนทุกๆท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้คนใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เปิดใจรับชมแนวทางเนาะค่ะ มาตามต่อเนาะแนวทางของปู่โคราช เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะค่ะ คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าตัวรองเด่นค่ะ แต่ว่าจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะค่ะ จับคู่ไม่ถึงเนาะค่ะ แนวทางเขาแต่ตัวเด่นตัวรองเนาะตัวรองเด่น ตามต่อแนวทางค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราชงวดประจำวันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของปู่โคราชให้เด่นที่ศูนย์ค่ะ รองที่เก้า สองตัวให้ที่ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า แล้วก็หกศูนย์ค่ะสำหรับตัวเน้นเน้นที่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็หกศูนย์เนาะสำหรับแนวทางของปู่โคราชกับลาวพัฒนาของวันจันทร์ แคปหน้าจอกันเนาะ เด่นที่ศูนย์ค่ะ ของปู่โคราชเด่นที่ศูนย์ สองตัวเน้นที่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็หกศูนย์ค่ะอาย้ำเตือนทุกครั้งเนาะเลขทุกตัวโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมตัวเลขแนวทางเนาะเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดถ้ามันบ่เข้ามันบ่ปังแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้า แต่ในคลิปนี้เนาะค่ะ มันมานิ่งๆปังๆค่ะ ให้เข้าต่อเนื่องต่องวดกันเลยเนาะของปู่โคราชห้ามพลาดนะคะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงของเพิ่นแคปหน้าจอแล้วรอไปต่อพรุ่งนี้ค่ะ มาต่อที่ของอทรงค่ะ ของอทรงหลุดเนาะค่ะ ขออนุญาตไปไหมและตามต่อค่ะของอทรงเนาะเลขนี้เข้ามีหลุดเอากับตามต่อเหมือนเดิมค่ะ ของอทรง ประวัติที่ผ่านมางวดประจำวันพุธที่ผ่านมาเข้าที่หกเก้าเนาะหกเก้าเข้าตรงๆค่ะ เป็นตัวจับคู่เนาะค่ะ หกเก้า แล้วงวดนี้ก็มาออกหกแปดแต่ว่าไม่มาเนาะตัวเลขแนวทางของเพิ่น ไปต่อและตามใหม่ค่ะวันจันทร์นี้สำหรับลาวพัฒนานะคะ ของอทรง สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่เก้ากับหนึ่งค่ะสองตัวให้ที่เก้าหนึ่งเก้าสี่หกเก้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะเน้นที่เก้าหนึ่ง กับหนึ่งหกค่ะ เลขสามตัวให้ที่ สองเก้าหนึ่งนะคะเลขสี่ตัวให้ที่หกเก้าเก้าหนึ่งค่ะ แนวทางของอทรงเนาะ ของอทรง กับลาวพัฒนาของงวดประจำวันจันทร์ที่สิบหกนะคะเด่นที่เก้ากับหนึ่งสองตัวให้เน้นที่เก้าหนึ่งกับหนึ่งหกค่ะ มาต่อที่ของปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ดค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะค่ะหลุดต้องขออภัยไปต่อและตามใหม่คือเก่าค่ะ กับแนวทางเนาะต่องวดของวันจันทร์ค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของปูศูนย์เจ็ดงวดนี้ให้เด่นที่สี่ค่ะรองที่ห้า สองตัวให้ที่สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองแล้วก็หกสามค่ะ สำหรับตัวเน้นเน้นที่สี่หนึ่งสี่สองแล้วก็สี่สามค่ะแนวทางตัวเน้นตัวเจาะเนาะเลขสองตัวกับสามหางค่ะ ของปู่ศูนย์เจ็ด มาต่อที่ของแม่มารวย แม่มารวย หลุดนะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าตรงๆแล้วก็แตกทั้งบนทั้งล่างค่ะอาย้อนหลังจากน้อยเนาะวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาค่ะ ตรงๆค่ะหกสี่หกสี่ล่างหกเก้าบนเนาะแตกบนแตกล่างค่ะ เมื่อคืนนี่หลุดไปเนาะเอาคืนมันศุกร์คืนมันศุกร์หลุดไป ตามใหม่เหมือนเดิมค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็รอคอยเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับที่รักเดียวใจเดียวแล้วก็รอแนวทางของแม่มารวยอยู่ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่หกค่ะรองที่สี่เนาะ ของอ่าแม่มารวยสองตัวให้ที่หกห้าหกเจ็ดหกเก้าหกสอง สี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้าสี่สองค่ะสำหรับตัวเน้นเน้นที่หกเก้ากับหกสองเนาะตัวเน้นตัวเจาะค่ะแนวทางเลขสองตัวเนาะ ของแม่มารวย แคปหน้าจอเนาะค่ะ มาต่อที่ของอเพชรค่ะ ของอเพชรเมื่อคืนวันศุกร์ไม่ผ่านนะคะคือวันศุกร์บ่ผ่านให้หกเก้าให้ให้ห้าอ่า ให้เก้าหกให้เก้าหกออกแปด ออกหกแปดเนาะ แนวทางแล้วก็เลขเบิ้ล ออกหกหก แนวทางอเพชรหลุดเนาะค่ะ ตามต่อใหม่ค่ะ แนวทางของวันจันทร์ ผู้ใดจะไปต่อกับอเพชรหรือแคปไว้พิจารณากันเบิ่งกะ ไปต่อเนาะวันจันทร์ของอเพชรสายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่เก้าค่ะ รองที่ห้า สองตัวให้ที่เก้าสองเก้าสามห้าเจ็ดห้าสองเน้นที่เก้าสองกับห้าเจ็ดค่ะ เลขเบิ้ลเบิ้ลที่เก้าเก้ากับห้าห้า สามตัวให้ที่เก้าห้าเจ็ดห้าเก้าสองแล้วก็เก้าสามเก้าค่ะ เน้นที่เก้าห้าเจ็ดกับห้าเก้าสองนะคะแนวทางเลขสามตัวของอเพชรกับลาวพัฒนา มาต่อที่ของเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงไม่ผ่านเนาะค่ะแต่เสียดายค่ะให้เจ็ดหก ออกหกแปด เลขเบิ้ลก็มาเจ็ดเจ็ด ออกหกหกเนาะเพราะว่าเลขเด่นเพิ่น เลขเด่นไม่เข้าสองตัวก็จะจับคู่ไม่ผ่านเนาะ แนวทางของอ่าเจตาโอเจปากแดง แนวทางต่องวดของวันจันทร์ค่ะสำหรับลาวพัฒนาของเจปากแดงงวดนี้ให้เด่นที่สองค่ะรองที่เจ็ด สองตัวให้ที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สองสี่สองห้าเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับสองสี่ค่ะ เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับสองสองเนาะค่ะ เลขสามตัวให้ที่เจ็ดสองสี่สองเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดศูนย์ค่ะ แนวทางเลขสามตัวเน้นที่เจ็ดสองสี่ค่ะ ของเจปากแดงเนาะค่ะอ่าแคปหน้าจอไผมักไผชอบมักเซียนใดจะเซียนนั้นเนาะ แนวทางของเซียนเซียนที่ให้มา ก็จะเป็นเจปากแดงแล้วก็อเพชรเนาะค่ะ เด่นชนกันไหมไม่ชนเนาะ หกกับสี่ของแม่มารวยอเพชรเก้ากับห้าค่ะเลขเด่นอ่าเด่นที่สี่กับห้าของปูศูนย์เจ็ดเนาะ จะเป็นของอทรงค่ะ แล้วก็ปู่โคราชนะแคปหน้าจอมืออื่นไปลุ้นกันขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย <coughs> มานเฮงปังๆเนาะ ยกช่องกันไปนะคะ มืออื่นนี่ทั้งลาวทั้งไทยเนาะขอให้ปังกันทุกท่าน ขอให้ทุกคน อ่าโชคดีมันๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ